เอาเงินจากการขายแพลตฟอร์มแม้แต่บาทเดียว ท่านแค่เป็นรหัสที่หนึ่ง นะครับเพื่อขยายองค์กรออกไปทั่วโลกแค่นั้นเอง นะครับมาดูนะครับเหรียญ OC เหรียญ OC เปิดตัวด้วยคูณด้วย21ล้านประมาณ5 ล้าน2 แสน นะครับ5 ล้าน 2 แสน OC นะครับ นี่คือเหรียญที่หมุนเวียนให้พวกเราใช้กันมีแค่นี้นะครับ ปัจจัยนะครับ เหรียญ OC นะครับเหรียญ OC มีอยู่5ล้านนะครับประมาณเนาะประมาณตัวเลขไม่เป๊ะ ไม่ได้กดเครื่องคิดเลข5 ล้าน 2 แสน OC นะครับราคาขายนะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 0.5 อยู่ที่ 0.5 นะครับ เพราะฉะนั้นพี่เจพี่จะต้องใช้เงินเพื่อไป balance เหรียญเขา ลองคูณดูว่าเท่าไหร่5 ล้าน 2 แสนคูณด้วย 0.5 2 ล้าน 6 2 ล้าน 6 แสน เนี่ยครับ2 ล้าน 6 แสน US ดอลลาร์นะครับที่ต้องใช้เดี๋ยวเม็ดเตยพี่ลงทุนเท่าไหร่ครับเป็นเงินไทย ร่วม100 ล้านเนาะ คูณด้วย35เห็นไหมเขาลงทุนกับเหรียญเขาเป็น100 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เสี่ยงคือใครครับ
ท่านเอบี้ค่ะ
มิสเตอร์บี้เนาะ คิดว่าแพลตฟอร์มมันจะหนีไหมครับ ไม่มีทางเนาะ รหัสที่หนึ่งก็เป็นรหัสของท่านแฮปปี้ รายได้ส่วนหนึ่งก็มาจากรหัสที่หนึ่งเห็นไหมครับ ไม่มีทางครับที่แพลตฟอร์มเราจะปิด นะครับมีแต่พัฒนาให้มันดีขึ้น นะครับตอนนี้เราคือผู้ถือครองเนาะตอนนี้มีประมาณ 4,000 กว่า นะ40,000 กว่านะครับโทษที
40,000 กว่า
นะครับถ้ามีคนซื้อเหรียญออกไป นะครับซื้อเหรียญออกไปสัก1 ล้านเหรียญไปเก็บไว้ในกระเป๋า พอซื้อออกไปปุ๊บ เขาจะต้องจ่ายเงินเข้ามาถูกต้องไหมครับ ตอนที่ซื้อออกไป1 ล้านเหรียญจะต้องจ่ายเงินเข้ามา บวกนะครับบวกเงินเข้ามาเท่าไหร่ครับ500,000ใช่ไหมครับ นี่คือ500,000คือเม็ดเงินนะครับที่เข้าไปในพูลนะครับเหรียญ1 ล้านจะถูกดึงออกไปถูกต้องไหมครับไปอยู่ในกระเป๋าของคนซื้อ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเหรียญที่อยู่ในพูลจะเหลือ4 ล้าน 2นะครับ4 ล้าน 2 แสน OC นะครับเงินที่เข้ามานะครับมันก็จะถูกบวกเพิ่มเป็น3 ล้าน 1ใช่ไหมครับลองคำนวณดูครับเอา3 ล้าน 1 แสนหารด้วย4 ล้าน 2ได้เท่าไหร่ 0.7 เห็นไหมครับราคาเหรียญขึ้นยังครับ ขึ้นแล้วนะจาก 0.5 ขึ้นเป็น 0.7 เห็นไหมครับใน OC Alert มันจะบอกเลยถ้ามีคนซื้อเหรียญออกมาจากเขียวเห็นไหมครับแล้วเหรียญมันจะขยับขึ้นใช่ไหมครับ
เอาน้องออกไปนอก
เพราะฉะนั้นถ้ามีคนขายเข้ามาล่ะถ้ามีคนขายเข้ามาเหรียญจะถูกเข้าไปในโพลถูกไหมครับสมมติว่าขายมา ขายคืนมา1 ล้านแล้วกันคำนวณง่ายๆนะครับเวลาขายนะครับเวลาขายเข้ามามันจะขายในราคา 0.7 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เงินมันจะถูกดึงไป 700,000 เหรียญเข้ามานะครับเหรียญเข้ามามันก็ถูกบวกเพิ่มเป็น5 ล้าน 2เหมือนเดิม นะครับ เงินถูกดึงไป 700,000นะครับเหลือเท่าไหร่ครับ2 ล้าน 4ลองกดเครื่องคิดเลขดูครับ2 ล้าน 4หารด้วย5 ล้าน 2เท่าไหร่ เห็นไหมครับเหรียญราคาเราตกไหมครับ เหมือนที่ผมขายเมื่อกี้เนาะใช่ไหม พอขายปุ๊บเหรียญราคามันตกเลยแดงเลยเนี่ยนะครับนี่คือกลไกที่ทำให้เหรียญเรามีราคาขึ้นลง ขึ้นอยู่กับพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราส่งเสริมนะครับในการ up slot ให้เขาซื้อเหรียญเป็นไงครับ เหรียญเราขึ้นไหม แล้วคนที่ได้ประโยชน์คือใคร คือเราถูกต้องไหมครับคนที่เก็บเหรียญอยู่ในกระเป๋านั่นแหละเพราะฉะนั้นพยายามเก็บเหรียญไว้ให้ได้คนละ 1,000 OC นะครับ ตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าเราจะเก็บ OC ไว้ 1,000 OC ไม่ต้องเอาออกไปใช้ staking ไว้ นะครับ เราเก็บแม้เวลามีคนเข้ามาอนาคตนะครับตอนนี้ 40,000 เนาะผมเชื่อนะครับว่าอีกไม่เกิน6 เดือนนะครับ user เราทะลุแสนแน่นอน นะครับคิดดูว่าแสนคนเวลาเข้ามา up slot เขาจะต้องซื้อเหรียญไหม ใช่ไหมครับซื้อเหรียญเนาะพอซื้อเหรียญเหรียญแล้วขึ้นคนที่เก็บได้ประโยชน์ก็คือพวกเรานะครับก็พยายามส่งเสริมกันแบบนี้นะครับโอเคเรามา